ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็เราก็ส่งความปรารถนาดีถึงท่านทุกท่านที่ฟังรายการของเราอยู่ถึงท่านจะไม่ได้ใช้ธานินหรือซันซุยเราก็เชื่อมั่นว่าท่านก็คงพอใจแล้วว่าสักวันหนึ่งเมื่อท่านจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ท่านคงนึกถึงเราบ้าง ลองเช็ค channel ดูดีไหมครับซ้ายขวาลำโพงเครื่องรับของท่านทั้งสองด้าน Channel A ควรเป็นลำโพงด้านซ้าย Channel B ควรเป็นลำโพงด้านขวา Channel A ควรเป็นลำโพงด้านซ้ายและ Channel B ควรเป็นลำโพงด้านขวาเชิญครับ
ถ้าเราจะย้อนเวลาไปในอดีต ด้วยวลีฮิตและเสียงทุ้มนุ่มลึกที่เป็นเอกลักษณ์ คงจะไม่มีใครไม่รู้จักบุคคลท่านนี้ คุณไพบูลย์ ศุภวารี
Channel A เป็นลำโพงด้านซ้าย Channel B เป็นลำโพงด้านขวา ถ้าไม่เอาคุณสมบัติทั้งสองอย่างมารวมกันแล้วครับ ทุกบาทคุ้มค่าด้วยธานิน
ตลกครับการเล่นตลกเนี่ยต้องเอาคนดังๆคำพูดดังๆเกี่ยวกับสินค้าโฆษณาสินค้าบ้างเกี่ยวกับไอ้นู่นนี่มั่งตลกก็ต้องหยิบเอาตรงนั้นนะจุดตรงนั้นเอามาพูดกันเอามาล้อกันครับนั่นคือตลกครับจำอวดสมัยก่อนคือตลกเนี่ยเขาเรียกจำอวดจำเอาคำที่ดังๆนะมาเล่นมาอวดคนดู
ไม่เพียงแต่จะรู้จักกันในฐานะของโฆษกเท่านั้น คุณไพบูลย์ ศุภวารีจัดได้ว่าเป็นนักสร้างตัวยงคนหนึ่งทีเดียว ผลงานของท่านนั้นมีทั้งการประพันธ์เพลง การจัดรายการวิทยุ การทำรายการโทรทัศน์ ซึ่งจัดว่าเป็นยุคบุกเบิก งานทุกชิ้นที่ทำก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับท่านอย่างมากมาย เรียกได้ว่าท่านนั้นเป็นนักสร้างสรรค์มือหนึ่งอีกคนหนึ่งของวงการครับ
สำหรับคุณไพบูลย์นี่นะครับก็มีความริเริ่มหลายเรื่องเลยนะครับอาทิเช่น การจัด ประกวด เพลงแผ่นเสียงทองคำพระราชทานได้รวบรวมศิลปิน แต่ละคนแต่ละคน มาเรียบเรียงเสียงประสาน บทเพลงของสมเด็จพระเทพ
งานของท่านก็เป็นงานที่เป็นสื่ออยู่ในตัวด้วย เมื่อท่าน บันทึกเสียงบันทึกใครต่อใครอะไรแล้ว ท่านก็เอามาออกรายการออกอากาศทางวิทยุ
ถ้าในวงการเพลงนี่ไม่มีใครไม่รู้จักคุณไพบูลย์ ศุภวารี ท่านเป็นที่รู้จักแพร่หลายในวงการนะครับในวงการดนตรีวงการเพลงท่านเป็นนักดนตรีด้วยท่านเป็นนักจัดรายการนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านมีรายการหรือว่าท่านมีกิจกรรมเนี่ยทุกคนจะทราบว่าท่านคือใคร ว่านักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยต้องไปอัดเสียงที่ห้องอัดไพบูลย์ ผมเองเนี่ยมีเพลงที่มีชื่อเสียงเพลงฮิตๆหลายๆเพลงเนี่ยก็อัดที่ห้องนี้
คือความจริงจังทำงานแล้วต้องได้ดีต้องมีคุณภาพ ถึงแม้จะดึกดื่นไม่เป็นอันหลับนอนพักผ่อนยังไงก็ทำ อย่างเช่นเขาเป็นกรรมการบริหารสมาคมดนตรีเนี่ย ตั้งแต่เป็นกรรมการบริหารจนกระทั่งมาเป็นนายกสมาคมเนี่ยนะ ความเป็นนายกของคุณไพบูลย์เนี่ย เป็นทั้งเลขา แล้วก็เป็นทั้งอะไรต่ออะไรสารพัดของสมาคม แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคืองานธุรกิจส่วนตัวก็คือบริหารห้องบันทึกเสียงต้องบริหารรายการโทรทัศน์หลายรายการทางต่างจังหวัดรายการหันษาดารานะครับไปทางช่อง10หาดใหญ่ช่อง ขอนแก่นลำปางอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งงานเหล่านี้การทำรายการโทรทัศน์ก็รู้ว่าเบื้องหลังนั้นเป็นงานหนัก
และนั่นก็คือคำยืนยันจากทุกท่านที่เคยร่วมงานและได้สัมผัสความเป็นนักทำงานของคุณไพบูลย์ ศุภวารี
พบกับท่านทุกวันเวลานี้นะครับ ขอให้ท่านรับฟังได้เลยครับ